ทางโค้งทางนี้จะมาจากไหลวิว นี่ก็โค้งเหมือนกัน ทางนี้มาจากปากแพรกนะครับ แล้วเราก็มาเจอป้ายตัวนี้นะ ก็ตรงจุดนี้นะครับ เป็นทางลงเห็นไหม ทางลงถนนดำนะครับ นะ ก็ผมอะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตกอยู่ด้านในนู้นก็คือตรงจุดนี้นะครับ เราจะเสีย ค่าจอดรถนะครับ20 บาทนะครับ และมีห้องน้ำให้ ห้องน้ำจะอยู่ตรงต้นมะม่วงนะครับ ตรงทางลงเลย ทางลงไปปุ๊บ ทางลงแล้วเราก็ซ้ายมือเนี่ยทางลงตรงนี้นะครับปื๊ดเข้าไป ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ก้มลงอีก โอ้โห ไอ้ซุป
ไม่ ไม่แมนอยู่มันแบบ อยู่ใกล้กันเนาะแม่เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลา พบกับผมครับบอยเบรคท้าย Fishing และสวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลา นาๆทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์เช้าวันหยุดนะครับ วันนี้ผมพานาๆที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ มาที่หมายอ๋อมสีนะครับ จุดที่ผมอยู่นะครับเนี่ยนะ ที่นี่มีปลาขายนะครับนะ ก็มันจะเป็นทางโค้งนะครับนี่นะครับ ทางโค้งทางนี้จะมาจากไหลวิว นี่ก็โค้งเหมือนกัน ทางนี้มาจากปากแพรกนะครับ แล้วเราก็มาเจอป้ายตัวนี้นะ ก็ตรงจุดนี้นะครับ เป็นทางลงเห็นไหม ทางลงถนนดำนะครับ นะ ก็ผมอะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตกอยู่ด้านในนู้นก็คือตรงจุดนี้นะครับเราจะเสีย ค่าจอดรถนะครับ20 บาทนะครับและมีห้องน้ำให้ห้องน้ำจะอยู่ตรงต้นมะม่วงนะครับ ตรงทางลงเลยทางลงไปปุ๊บ ทางลงแล้วเราก็ซ้ายมือเนี่ยทางลงตรงนี้นะครับปื๊ดเข้าไป ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับนะ มีไฟให้นะครับ ผมสอบถามเขาแล้วนะเพราะว่า ขอนั้นไปเก็บตังค์ผมนะ20 บาทว่ามีห้องน้ำ ให้ บริการนะครับนะ สำหรับท่านใดที่มาแบบพักผ่อน แล้วมี คุณผู้หญิงมาด้วยนะครับ คือก็มีห้องน้ำไว้รองรับนะครับถึง ค่าบริการลด20 บาทผมถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งนะครับนะเพราะผมได้ไปใช้บริการ ห้องน้ำเขามาแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยว เราจะเดินไปสำรวจหมายด้านล่างกันนะครับ นี่นะ จุด หมายด้านล่างนะครับ จุดที่ปลากินอยู่นู่นเลยนะเขาเรียกว่าต้นไทรนะครับจุดที่ปลากิน1 จุด 2 จุดนะครับ3 จุดเนี่ยครับ คือโซนฝั่งอย่างเงี้ยฝั่งทางที่กับผมอยู่เนี่ยปลากินทั้งหมดเลยครับ แล้วฝั่งด้านในที่มีต้นยูคา ทางลงฝั่งนู้นนะครับเป็น จุดที่ปลากินนะ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไป สำรวจหมายกันเลยที่เขาบอกว่าตีเข้าอันนู้นนะคือน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะตีเข้าฝั่งนู้น ที่นานอตมานะครับก็ อ้างอิงถึงเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินลงไป ดูหมายกันเลยครับ ก็ทางลงนะครับก็จะ ทางลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าลงมาทางนี้นะครับของผมจะ ออกซ้ายมานะครับ ถามว่าปลากินไหมก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปนี้นะครับจะใช้ขนมปังเขียว กับขนมปังเปล่ามา เติมแต่งเพื่อตัดเอาปลาน้อยออกนะครับ
น้ำห้องน้ำเหรอ
เอาขนมหวานตอนเช้าหน่อย กดสภาพนี้มันต้องเป็นปลานิลดิโอ้โห ว่าละอ่านอาการออกนะ เฮ้ย โอ้โหคิดว่าอ่านอาการไม่ออก มา ลูกปลาวะ
ทางนี้ก็ขึ้นแล้วนะนักเขียวปนินอ่ะ
อ้าว
ทางนี้ก็ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วครับ
ให้มันเลยไปไงไวจังวะ
โอ้โห มัวแต่หางเบ็ดกันอยู่นั่นแหละบอกว่าจุดเลย ปลาเลยมาแล้ว
เฮ้ย ลั่นเมื่อกี้ อย่าหลอกกันนะลั่นเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหมอยู่ไหม เรียบร้อยดิครับ เอ้า เฮ้ย
ยังไง
ฮะ เอามาแล้วโอ้โหตัวน้อย
ไม่เกี่ยวครับ
ตะเขียวครับ
ขายร่อน 200
ตะเขียวปลานินมาแล้วครับ
เหยื่อปลานิลทำงาน หรือยังครับ
นี่
ดูเขามานะเดินไปตกปลาขนาดเขาถมดินไว้อยู่ พาเด็กน้อยมาด้วย เออลองใกล้ๆเลย
ขอบคุณมากนะครับ
มีเอ็ม110ขวด
ไป
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนเราต้องจับใส่กระชังกัน
ฮะ
กูเงียบไปละไม่ใช้เหยื่อหมด
โอ้กดปี๊ดไม่น่าจะหมดไม่มีอะไรสะกิดเลย ถ้าตกถ้าใส่ขนมปังอ่ะ
ไปแล้ว100อ่ะ
กดไหลปี๊ดเลยเห็นไหมเขียว เฮ้ย โอ้โห กดลงไอ้ขี้ย่าดิ
มีกอย่า
เออ
เอาล้างเหรอพี่ วันนี้เข้ากะไหม
หยุดครับ พรุ่งนี้เข้าดึก
โอเค ยาวๆ กินดีกว่า
ดึงซะอกตกอกตกใจหมดเลย ลั่นยาวๆไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไก่เหรอ บายก่อนบายยังไงบายบาย
มาให้มันง่ายๆหน่อยเด้อ
บายก่อนเร็วๆบายยายก่อน
มา
ปลาก็ไหลมาเลย
ก้มลงอีก โอ้โห ไอ้ซุป
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวไม่ ตัวน้อยก็ต้องเปิด มา จิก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  จิกจิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ แมนอยู่มันแบบ อยู่ไกลกันเนาะแม่เนาะ
เฮ้ยควงเหรอ อะไรบินแล้ววะ ติดเหมือนควงมาเลย ควง โอ้ย ปืดเดียว ปืด ไหนวะ เฮ้ย คันนั้นลั่นเนี่ย เอาเลยครับนะ มา ยิกยิกโอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ อ้วนอยู่ โอ้สองตัวคู่นะ ติ๊ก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  ติ๊กติ๊ก โอ้โห ติดไอ้จิ๋วมาด้วย หนึ่งสองอึ๊บ หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม หลุด ก็เวลานี้นะครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับ 16:50 น.นะวันอาทิตย์วันที่ 4 นะครับ ไปปลาขึ้นกันเลย ก็คลิปนี้นะครับ สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะ ผมบอยไปไทย Fishing ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ